สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆในช่วงยามแมลงบ่ายๆค่ำๆนะครับผมเนาะเอาสิมาพอกันในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆในช่วงบ่ายนี้นะครับเนาะตอนนี้ก็มีฝนตกโปรยปลายลงมานะครับเนาะเป็นฝนตกลิ้นนะครับตอนนี้ก็ตกลิ้นอยู่นะครับเพื่อนเนาะนะครับผมสำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวเฮาสิมาพอกับเพื่อนๆเฮาก็สิมาเบิงเลขมาครบ2ตัวบนนะครับเพื่อนๆเนาะเลขในสูตรนี้มาครบ2ตัวบนเฮาสิเทียบชนทั้งหมด4สูตรเลยนะครับเนาะนะครับผมเป็นสูตรที่เดินดีเดินยาวต่อเนื่องไม่มีสะดุดเลยนะครับเนาะแล้วก็เป็นสูตรเก่านะครับที่เฮาถอดออกมาแล้วก็เป็นสูตรใหม่ที่ประมวลผลขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อนเนาะนะครับผมเลขทั้งหมดนี้เดินดีทุกสูตรนะครับเนาะเฮาสิเทียบชนในงวดนี้มันสิออกมาเป็นรูปแบบใดนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมเอานะครับผมอันดับแรกเดี๋ยวเฮาเสียเบิ่งคำเตือนก่อนนะครับเนาะเราจะมาดูคำเตือนก่อนนะครับเนาะ คำเตือนนะครับเพื่อนๆเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมวิดีโอนี้จะทำขึ้นเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นด้วยความปรารถนาดีจากช่องนาบุญChannelนะครับเพื่อนเนาะนะครับผมสำหรับเลขในสูตรนี้นะครับเพื่อนๆเนาะในสูตรนี้ก็คือเป็นสูตรที่1นะครับเพื่อนๆเนาะเป็นสูตรที่1นะครับผมในเลขตัวนี้นะครับเดินดีเดินยาวต่อเนื่องมาเป็น10งวดแล้วนะครับเพื่อนเนาะเพราะว่าเลขมันหลายโตนะครับเนาะเป็นเลขที่มาครบ2ตัวบนนะครับเนาะมาครบ2ตัวบนในสูตรที่1นี้นะครับผมในเลขสูตรนี้นะครับผมตำแหน่งที่เฮาออกมาประมวลผลนะครับผมเฮาใส่หลักแสนหลักร้อย2ครั้งหลักหน่วยครั้งที่1นะครับผมหลักร้อยครั้งที่2หลักหน่วยครั้งที่2หลักร้อยครั้งที่3หลักหน่วยครั้งที่3หลักหน่วยครั้งที่4นะครับผมเนาะ แล้วก็ได้เท่าไหร่บวก1บวก2บวก1บวก1บวก2บวก1เป็นเลข7ตัวนะครับเนาะนี่นะครับผมเลข2คือหลักแสนวางเลยนะครับวางเลข2นะครับเนาะหลักร้อยคือเลข4นะครับ4 4เป็น2ครั้งเป็น8นะครับหลักหน่วยครั้งที่1คือเลข1นะครับเนาะหลักร้อยครั้งที่2คือเลข7นะครับหลักหน่วยครั้งที่2คือเลข9นะครับหลักร้อยครั้งที่3คือเลข1นะครับเลข1ตัวนี้แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่1คือเลข1นะครับหลักหน่วยครั้งที่4เลข4นะครับเนาะบวกกันไปเลยนะครับเนาะในตำแหน่งนี้นะครับ2บวก8เป็น0 0บวก1ได้1 1บวก7เป็น8 8บวก9เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก1เป็น9นะครับเนาะ9บวก3 9บวก4เป็น3นะครับ3บวก1เป็น4 4บวก2เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก2เป็น0 0บวก1ได้1ได้เลข7ตัวนะครับเนาะนะครับผมได้ไปที่3 4 6 7 8 0 1เลขออกไปที่4 1 7ไปที่คู่17นะครับเนาะงวดต่อมานะครับผม ได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะเลขออกไปที่52ไปที่คู่52งวดต่อมาเลขออก73นะครับ73ไปที่คู่73นะครับเนาะแล้วงวดต่อมาเลขออกไปที่07ไปที่คู่07นะครับเนาะแล้วงวดต่อมานะครับ เลขออก06ไปที่คู่06นะครับแล้วก็งวดต่อมาเลขออก19ไปที่คู่19นะครับแล้วก็งวดต่อมาเลขออก03นะครับผมไปที่คู่03นะครับผมแล้วก็งวดต่อมาเลขออกไปที่72นะครับไปที่คู่72นะครับผมเนาะนะครับผมสำหรับงวดนี้ประมวลผลออกมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ2 3 5 6 7 9 0นะครับ2 3 5 6 7 9 0คือตัวนี้นะครับเนาะที่เราได้วางลงไปก่อนนี่นะครับ3 2 3 5 6 7 9 0นะครับเพื่อนๆในเลขสูตรนี้เนาะนะครับเป็นเลขมาครบ2ตัวบนต่อไปเราจะเบิ่งสูตรที่2นะครับเนาะสำหรับสูตรที่2นะครับเพื่อนๆเนาะ นี่คือสูตรที่2นะครับเพื่อนๆในสูตรที่2นี้นะครับเพื่อนๆเนาะเฮาก็ มักตำแหน่งไว้เพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะใส่หลักแสน1ครั้งนะครับหลักแสนคือเลข2นะครับหลักร้อย2ครั้งคือเลข4 4 4เป็น8ได้8นะครับหลักหน่วยล่างคือเลข2วางเลข2นะครับหลัก10ครั้งที่2คือเลข8 3ครั้งนะครับ8 3 24ได้4นะครับเนาะนะครับหลักหน่วยครั้งที่3คือเลข0 0 0ก็ได้0ได้0ว่าง0นะครับเนาะบวก1คงที่นะครับแล้วบานที่นี่ก็บวกกันไปเลยนะครับ2บวก8เป็น0 0บวก2ได้2 2บวก4เป็น6 6บวก0 6 6บวก1เป็น7ได้7นะครับ7แล้วก็บวก1นะครับ7บวก1เป็น8 8บวก2นะครับเป็น0 0บวก1ได้1 1บวก3เป็น4 4บวก2เป็น6ได้7 8 0 1 4 6นะครับเลขออก4 4 1 7นะครับไปที่คู่17นะครับเนาะนะครับผมงวดต่อมานะครับเพื่อนน้องงวดต่อมาเลขออกไปที่652ไปที่คู่52นะครับเนาะงวดต่อมาออกไปที่73นะครับเลขออกไปที่เข้าไปที่คู่73นะครับแล้วงวดต่อมา07ไปที่คู่07นะครับงวดต่อมา906ไปที่คู่06นะครับงวดต่อมานะครับ019นะครับไปที่คู่19นะครับงวดต่อมา903ไปที่คู่03นะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับ72นะครับไปที่คู่72นะครับสังเกตเลขตัวนี้นะครับผมมันจะออกกลับกันตัวนี้สิมาแบบนี้นะครับเนาะหลัก10จะอยู่แถวนี้นะครับหลักหน่วยจะอยู่แถวนี้นะครับมักสิมาแบบนี้สูตรที่1นะครับหลัก10จะอยู่ข้างหลังหลักหน่วยจะอยู่ข้างหน้านะครับเนาะไม่จะออกสลับกันนะครับเนาะเดี๋ยวเราสิมาเทียบชนนะครับเพื่อนสำหรับงวดนี้ประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะนี่นะครับผม902368นะครับเนาะ902368ในแต้มในมาครบ2ตัวบนนี่นะครับผมในสูตรนี้เป็นเลข6ตัวนะครับเนาะ902368นะครับ นี่นะครับผมเนาะ902368เราจะเขียนที่นี่เลยนะครับเนาะ9 0 2 3 6 8 ตัวนี้6ตัวนะครับเนาะต่อไปนะครับเพื่อนเราสิเบิ่งสูตรที่3นะครับเนาะสำหรับสูตรที่3นะครับเพื่อนเนาะ สูตรที่3นี่นะครับผมเป็นเลขมาครบ3ตัวบนแต่นะครับผมเฮาสิเอามาเทียบเลยนะครับเนาะตัวนี้เอามาเทียบเลยเอามาเทียบใส่ครับตัวนี้นะครับเพื่อจะคัด2ตัวนะครับเนาะนี่นะครับสูตรนี้เฮาได้ลงให้เพื่อนๆไปแล้วนะครับเนาะมาครบ3ตัวบนตัวนี้นะครับเพื่อนเนาะนะครับผมตำแหน่งก็คือตัวนี้นะครับหลัก10ครั้งที่2นะครับ1ครั้งหลัก10ครั้งที่3 3ครั้งแล้วก็หลักร้อยครั้งที่4 2ครั้งหลักหน่วยหลัก10ครั้งที่4 1ครั้งหลักหน่วยครั้งที่4 3ครั้งบวก2คงที่นะครับผมได้เท่าไหร่บวก1บวก2บวก1บวก1บวก1ได้เลขเก็ตโตขึ้นกันนะครับได้เลขเก็ตโตนะครับเข้ากับว่างตำแหน่งเลยนะครับเนาะ หลัก10ครั้งที่2คือเลข8นะครับเนาะหลัก10ครั้งที่3 0 0ได้0นะครับหลักร้อยครั้งที่4 2 6 6เป็น2นะครับเนาะหลัก10ครั้งที่4เลข6นะครับแล้วก็4นะครับ3เทียนะครับ4 3 12ได้2บวก2คงที่นะครับบวกกันเลยนะครับ8บวก0เป็น8 8บวก2เป็น0 0บวก6ได้6นะครับ6บวก2เป็น8 8บวก2ได้0ได้0นะครับ0บวก1ได้1 1บวก2นะครับเป็น3 3บวก1เป็น4บวก1เป็น5บวก1เป็น6บวก1เป็น7ได้เลขเก็ตโตนะครับเนาะนะครับผมแล้วบานที่เร็วออกไปที่417นะครับไปที่คู่17นะครับเนาะคู่17นะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับ เลขออกไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ652ไปที่คู่52นี่นะครับเนาะงวดต่อมานะครับออก873ไปที่คู่73นะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมา907ไปที่คู่07นะครับเนาะแล้วงวดต่อมานะครับ906ไปที่คู่06นะครับแล้วงวดต่อมา019นะครับไปที่คู่19นะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมา903ไปที่คู่03นะครับแล้วก็งวดล่าสุดนี่ครับ272นะครับไปที่คู่72นะครับเนาะนี่ครับเนาะสำหรับงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ5689012เฮาสิทวนเบิ่งอีกรอบนึงเพื่อว่าบางที่เฮาอาจสิ เพื่อป้องกันนะครับว่ามันสิผิดนะครับเนาะเพื่อป้องกันการผิดพลาดนะครับเพื่อนๆเฮาก็สิประมวลผลนะครับผมใน งวดล่าสุดนี่นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมหลัก10ครั้งที่2นะครับผมหลัก10ครั้งที่2นะครับเพื่อนๆหลัก10ครั้งที่2นะครับผมคือเลข0เนาะหลัก10ครั้งที่2คือตัวนี้นะครับหลัก10ครั้งที่2คือเลข0นะครับวางเลข0นะครับเนาะนะครับผมหลัก10ครั้งที่3นะครับ3ครั้งนะครับหลัก10ครั้งที่3คือเลข7 7 3 21ได้1นะครับได้1นะครับเนาะนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับหลักร้อยครั้งที่4 2ครั้งนะเลข3นะครับ3 3เป็น6วาง6นะครับเนาะนะครับแล้วก็หลัก10ครั้งที่4นะครับหลัก10ครั้งที่4เลข8นะเลข8เนาะนะครับแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่4 3ครั้งนะครับ6นะครับ6 3 18ได้8นะครับได้8นะครับแล้วก็บวก2คงที่นี่นะครับตำแหน่งนี้ถูกต้องนะครับเนาะนะครับผมบวกกันมาเลยนะครับ0บวก1ได้1 1บวก6เป็น7 7บวก8เป็น5นะครับได้5นะครับเพราะว่า8บวก2เป็น0นะครับ1บวก6เป็น7 7บวก8เป็น5ได้5นะครับ5นะครับผมบวก1นะครับบวก1เป็น6นะครับบวก2เป็น8บวก1เป็น9บวก1เป็น0บวก1เป็น1บวก1เป็น2นะครับบวก1ทั้งหมดนะครับบวก2มีตัวเดียวคือตัวนี้นะครับเนาะนะครับ ได้ไปที่5 6 8 9 0 1 2นะครับผมเดี๋ยวเราสิเทียบเลยนะครับตัวนี้เนาะในสูตรที่3นะครับเพื่อนๆเนาะในสูตรที่3นี้ได้ไปที่5 6 8 9 0 1 2นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราสิมานับตัวเลขนะครับเนาะเราจะมานับตัวเลขนะครับเพื่อนๆในเลขสูตรนี้นะครับเนาะนะครับ3สูตรชนนี่คือเป็นเลขที่เดินดีทุกสูตรนะครับเนาะเป็นเลขมาครบ2ตัวบนนะครับเฮาสิไปแต่เลข0นะครับเลข0นะครับเลข0มี1นะครับมี2มี3เลข0มี3นะครับเนาะนี่นะครับมาครบเลยนะครับ3สูตรเลข1นะครับเลข1มี1สูตรนะครับ นี่นะครับเลข1มี1สูตรเลข2นะครับเลข2มี1มี2นะครับมี3เลข2มี3เลข3มี1มี2นะครับเลข3มี2เลข4นะครับเนาะเลข4ไม่มีเลยนะครับเลข4ไม่มีนะครับเลข5นะครับเลข5มี1นะครับมี2เลข5มี2นะครับ เลข6นะครับเนาะเลข6เลข6มี1มี2มี3นะครับเลข6มี3เลข7นะครับเนาะเลข7มี1นะครับเนาะมีตัวเดียวนะครับเลข1มีเลข7มีตัวเดียวนะครับผมเนาะเลข8นะครับเลข8มี1มี2นะครับเลข8มี2นะครับเลข9นะครับเลข9มี1นะครับมี2แล้วก็มี3นะครับเลข9สิมี3นะครับนี่นะครับเนาะนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมเลขที่มี3นะครับก็จะมี0 2 6 9นะครับ0 2 6 9นะครับเนาะไปที่ตัวนี้เลยนะครับเนาะ0 2 6 9นะครับเพื่อน ได้ไปที่0 2 6 9นะครับ0 2 6 9นี่นะครับ4ตัวนี้นะครับ0 2 6 9นะครับเพื่อนเนาะเลี้ยวบานที่นี่นะครับผมเลขตัวนี้นะครับ0 2 6 9นี่มันจะเป็นเลขที่มาครบ2ตัวบนนะครับเนาะ นี่นะครับ4ตัวนี้นะครับ มาครบ2ตัวบนนะครับเพื่อนๆเลข4ตัวนี้ถ้าเอาไปจับคู่มันจะได้12คู่นะครับเนาะ0 2 6 9นะครับ0 2 6 9นะครับเพื่อนๆในเลขชุดนี้นะครับผมก็คือ3สูตรชนนะครับจับเป็นเลข2ตัวบนนะครับเนาะแล้วบานที่นี่นะครับเพื่อนๆบาทที่นี่นะครับเฮากสิมาเบิ่งสูตรที่4นะครับเนาะสูตรที่4นี่นะครับเนาะในสูตรที่4นี่นะครับผมเฮาสีมาประมวลผลไปพร้อมกันกับเพื่อนๆนะครับในงวดนี้นะครับก็คือเลขในสูตรนี้นะครับเพื่อนๆมันเป็นเลข4ตัวนี่นะครับเนาะ เป็นเลข4ตัวเพราะว่าสูตรนี้นะครับผมมันจะคล้ายๆกับเลขล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะมันจะคล้ายๆเลขล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะแต่ว่าเลขตัวนี้มันมี4ตัวแล้วมันก็มา2ตัวบนนะครับ มา2ตัวบนทุกงวดเลยนะครับผมหลายงวดแล้วเป็น10งวดแล้วนะครับเนาะนะครับผมนี่นะครับผมการประมวลผลของเราคล้ายๆเลขล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะเลขล้านเปอร์เซ็นต์นั้นมันจะมาตัวเดียวนะครับมันจะมางวดละ1ตัวมาทุกงวดนะครับเนาะบางงวดก็มา2ตัวแต่น้อยมากนะครับเพราะว่ามันเป็นเลข3ตัวในเลขล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะแต่มันสิมักมาเลขบนมากถึง 80% นะครับเนาะแต่ว่ามันสิไปเลขล่างนั้นน้อยนะครับน้อยที่มันสิไปเลขล่างในเลขล้านเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับสูตรนี้มันเป็นสูตร2ตัวบน4ตัวนะครับเพื่อนเนาะณตำแหน่งที่เฮามาประมวลผลนะครับเพื่อนเนาะเฮาก็ใส่หลักแสนนะครับหลักแสน1ครั้งนะครับเลขแสนคือเลข2หลักพันคือเลข7นะครับหลัก10บนคือเลข1หลักหน่วยบนคือเลข1หลักหน่วยล่างคือเลข2นะครับหลัก10ครั้งที่2คือเลข8 8 3 24ได้4นะครับหลักหน่วยครั้งที่2คือเลข9นะครับเนาะหลักร้อยครั้งที่3 2ครั้งนะครับ1 1ก็เป็น2ได้2นะครับหลักอันนี้เอาเบิดเลยนะครับเนาะนี่นะเอาหมดเลยนะครับ110หน่วย4นะครับ6 6 4นะครับ 6 6 4ไม่มีค่าคงที่ใดๆนะครับเนาะนะครับผมแล้วบานที่นี่เขาบวกกันไปเลยนะครับเนาะในตัวนี้2บวก7เป็น9 9บวก1เป็น0 0บวก1ได้1 1บวก2ได้3 3บวก4เป็น7 7บวก9เป็น6 6บวก2เป็น8นะครับ8บวก6เป็น4นะครับ8บวก6เป็น4ได้4เพราะว่านี่บวกกันก็ได้0ได้4นะครับได้4นะครับตัวนี้ได้4นะครับ4แล้วก็บวก3นะ4บวก3เป็น7 7บวก2เป็น9 9บวก2เป็น1ได้4 7 9 1นะครับแล้วการเลขออกไปที่4 1 7มาที่คู่1 7นะครับจับไปที่2ตัวนะครับ1 7นะครับเนาะแล้วงวดต่อมานะครับประมวลผลได้ไปที่2 5 7 8นะครับเลขออก6 5 2ไปที่คู่52เนี่ยนะครับเนาะแล้วก็เลขออกงวดต่อมานะครับเนาะได้ไปที่0 3 5 7นะครับเลขออกไปที่8 7 3ไปที่คู่7 3นะครับเนาะงวดต่อมานะครับผมเข้ากับประมวลผลมาได้เลย7024นะครับเนาะเลขออกไปที่907นะครับไปที่คู่07นี่ครับเนาะงวดต่อมานะครับประมวลผลได้3680นะครับเนาะเลขออก906ไปที่คู่06นี่ครับเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับประมวลผลได้4791นะครับเนาะ4791นี่นะครับผมเหมือนงวดที่1เลยนะครับเนาะ4791แต่ว่างวดนี้ออก17แต่ว่าตัวนี้4791ออก19นะครับออก19นี่นะครับเนาะนะครับผมแล้วก็งวดต่อมานะครับประมวลผลได้0357นะครับแล้วก็ออกไปที่903เข้าที่คู่03นะครับ03คู่นี้เนาะแล้วก็งวดล่าสุดนี่นะครับเพื่อนเนาะนี่งวดล่าสุดนี้นะครับผมได้ไปที่7024นะครับเนาะ7บวก3เป็น0 0บวก2ได้2 2บวก2ได้4เพราะว่ามันบวก3บวก2บวก2นะครับผมในเลขสูตรนี้เนาะแล้วบานสำหรับงวดนี้นะครับเนาะงวดนี้เฮาสิมาประมวลผลไปพร้อมกันกันเพื่อนเลยนะครับเพื่อนเนาะนะครับผม ในตำแหน่งนี้นะครับเพื่อนๆเนาะหลักแสนก็คือเลข1นะครับหลักแสนเลข1หลักพันคือเลข5นะครับเนาะ หลัก10บนก็คือเลข7หลักหน่วยบนคือเลข2หลักหน่วยล่างคือเลข9หลัก10ครั้งที่2คือเลข0 3เทียก็ได้0นะครับหลักหน่วยครั้งที่2ก็เลข0นะครับได้0นะครับเนาะแล้วก็หลัก10หลักร้อยครั้งที่3เลข9 9 2เทียเป็น8นะครับเนาะแล้วก็หลักร้อยนะครับนี่110หน่วยครั้งที่4เอาเลยนะเอาเบิร์ดเลยนะครับ3 8 6นะครับเนาะ3 8 6นี่นะครับบวกกันไปเลยนะครับเนาะ1บวก5เนี่ยเป็น6นะครับ1บวก5เป็น6 6บวก7เป็น3 3บวก2เป็น5 5บวก9เป็น4บวก0เป็น4บวก0เป็น4บวก8เป็น2บวก3เป็น5นะครับ5บวก8เป็น3 3บวก6นะครับผม3บวก6เนี่ยมันจะเป็น9นะครับเนาะ3บวก6จะเป็น9นะครับ9นะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆ9แล้วก็บวก3นะครับเนาะ9แล้วบวก3 9บวก3มันก็สิได้2นะครับได้2นี่นะครับเนาะ9บวก3จะได้2 2แล้วก็บวก2นะครับบวก2บวก2นะครับเนาะ2บวก2มันก็จะเป็น4นะครับเป็น4นะครับ4บวก2มันก็จะเป็น6 นี่นะครับเพื่อนๆมันจะได้9246ในสูตรนี้นะครับ4ตัวนี้มาครบ2ตัวบนนะครับเพื่อนๆนี่ก็เลข4ตัวนี้มา2ตัวบนเลยนะครับ4ตัวนี้แหละ นะครับถ้าได้9246นะครับเพื่อนๆเฮากะสิเอามาเทียบใส่กับตัวนี้นะครับเนาะนี่นะครับ เอามาเทียบใส่กับตัวนี้นะครับเนาะ สูตรนี่นะครับยาวเหยียดนี่นะครับสูตร7ตัวนี่นะครับเนาะ9246นะครับเพื่อนๆถ้าเอามาเทียบใส่นะครับในสูตรที่4นี้นะครับผมสูตรที่4นะครับเนาะ สูตรที่4นี่ครับผมได้ไปที่นะครับผม9246นะครับเนาะ9 2 4 6นะครับเนาะ ถ้า9246นะครับเพื่อนๆเนาะในเลขตัวนี้มันจะเหมือนกันที่ตัวใดนะครับเนาะมันจะเหมือนกันไปที่เลข9นะครับ เลข9ตัวนี้นะครับเนาะ คือเลข9ตัวนี้นะครับเลข9ตัวนี้นะครับ เลข6นะครับ เลข6มาที่ตัวนี้นะครับ นี่นะครับเลี้ยวมาที่นี่เลข2นะครับ เลข2มาที่ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เลข0ไม่มีเลข4ไม่มีนะครับตัดไปเลยคือ2ตัวบนนะครับผมกะสีได้เลขไปที่ตัวนี้นะครับเนาะนะครับผมได้เลขไปที่9 2 6นะครับเพื่อนๆคือเลขมาครบ2ตัวบนนี้มีอยู่3ตัวนี้ ถ้าเอาไปจับคู่นะครับผมมันจะได้6คู่นะครับเนาะนี่นะครับผม มาแล้วมาแล้ว6คู่เฮานะครับผมจับวินเพราะว่ามันเป็นเลขมาครบ2ตัวล่าง2ตัวบนจักมันอันไหนเป็นหลักสิบหลักหน่วยเด้มันผสมกันอยู่นี่เพราะฉะนั้นก็จับคู่กันทั้งหมดจับวินกันก็สิได้ตัวนี้นะครับเนาะ9 2 9 6นะครับเนาะแล้วก็2 9แล้วก็2 6นะครับแล้วก็6 9แล้วก็6 2เลขตัวนี้นะครับไม่ใช่เลขมีที่มาแต่อย่างใดนะครับเป็นเลขเข้าที่เข้าจับมาจากมาครบ3 2ตัวบนนี้นะครับ4สูตรนะครับมาครบ2ตัวบน4สูตร นี่ครับสูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3สูตรที่4 3สูตรนี้จับได้0 2 6 9นะครับเนาะ นะครับผมแล้วสูตรที่4นี่เอามาจับตัวนี้นะครับได้3ตัว9 2 6 9 2 6นะครับ เพื่อนๆเนาะหรือจะเป็น6 2 9หรือไม่นะครับเนาะเพราะว่าหลักสิบหลักหน่วยของเฮานั้นนะครับเพื่อนๆในเลขสูตรหลักสิบหลักหน่วยของเรานั้นนะครับผมมันก็จะไปติดที่เลข2นี่แหละครับนี่ติดที่เลข2นี้นะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆในเลขตัวนี้นี่นะครับเนาะนี่นะครับเนาะ นี่มันจะมาติดเลข2ตัวนี้นะครับ0 1 2 3 4เนี่ยครับ มันจะติดเลข2นะครับนี่ครับตัวนี้ติดเลข2นะครับตัวนี้มันจะเป็นนะครับ926เนี่ยนะครับเนาะถ้าเป็น926นะครับเนาะ926นี่นะครับ926 นะครับ 9 2 6 นะครับเนาะมันก็จะเลข9ตัวนี้นะครับมันก็จะไปติดตัวนี้นะครับผมหลักหน่วยเนี่ย มันจะไปติดหลักหน่วยนะครับคือเลข9ตัวนี้นะครับ9ตัวนี้นะครับ แล้วนะครับเพื่อนๆในหลัก10นั้นนะครับเลข6มันไม่มีนะครับ เลข6มันบ่มีมันมีแต่เลข2นะครับมีแต่เลข2ตัวนี้ นี่นะครับในตัวนี้เลข2นะครับเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆเนาะในเลข2ตัวบนนะครับเพื่อนๆมันก็สิมาทางนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่ามัน ไปสุดขีดแล้วนะครับเนาะนี่นะครับเพื่อนๆเนาะมันจะมาตัวนี้นะครับนี่นะครับเพื่อนๆ2 9นะครับก็คือตัวนี้นะครับเนาะ คู่นี้นะครับ นี่นะครับผมมันรออยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆมันรออยู่ตรงนี้นี่เองนะครับเพื่อนๆเนาะไม่ได้เคี้ยวกับแต้มแล้วนะครับแต่มันเข้าแต้มไหมเข้าแต้มหนึ่งนะครับนะเข้าแต้มหนึ่งตัวนี้เพราะว่าสูตรนี้มันเป็นสูตรมาตรฐานของเราอยู่แล้วนะครับสูตรนี้เรามาเทียบนะครับเนาะนี่ครับเข้าแต้มหนึ่งนะครับ2 9เข้าแต้มหนึ่งจังจังจัง ปานจี้หนังมาเนี่ยเพื่อนๆเลยก็จะไปที่ตัวนี้นะครับเพื่อนเนาะนี่นะครับผม คู่นี้เลยนะครับ จังนะครับผมไปที่คู่นี้นะครับ คู่เดียวเท่านั้นหลักร้อยเขาจึงค่อยพิจารณากันอีกรอบนึง2ตัวบน29นะครับเนาะเลข2ก็เป็นสัน มันเป็นตะบอมันแต่เลข2นะครับ นี่นะครับ2ตัวบน29มีเท่านี้ นะครับเพื่อนๆมีเท่านี้เลยนะครับเดี๋ยวเขาจะมาเบิ่ง หลักร้อยนะครับเพื่อนเดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งหลักร้อยไม่ย้อนหลักร้อยอีกนะครับอันนี้คือ2ตัวบนออกมาแล้วนะครับเนาะ29นี่นะครับ29ตัวเดียวเท่านั้น2ตัวบนนะครับนี่นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้เสียงสำนีนะครับผมล่านเพื่อนไปเลยนะครับเนาะในคลิปต่อไปเขาจังคอยเบิ่งหลักร้อยเนาะนะครับเพื่อนเอาสำหรับการเดินทางนะครับเพื่อนเนาะเอ็ดก็ยังบ่ทันได้กำหนดมือเด้อยังบ่ทันได้กำหนดมือนะครับเพื่อนๆเนาะกำลังรอของอยู่ตอนนี้นะครับเนาะก็สั่งแผงโซลาร์เซลล์บ่ทันมาบ่ทันเบิดนะครับเนาะ สั่ง4แผงมา2แผงยังอีก2แผงไว้คือบ่มาน้ำการนะครับผมบักเคอรี่ไม่ใช่จังไดวะนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับมันก็รออยู่นะครับรออยู่นะครับเพื่อนๆเนาะนี่เอาปรับแสงขึ้นเอกมันมืดนะครับเพราะฝนตกนะฟ้าครึ้มนะครับตอนนี้นะครับเนาะ29นะครับเพื่อนๆสวยจังนะครับจังนะครับเพื่อนๆสวยงามตามท้องไร่นะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้เอสไว้เพียงซ้ำนี่นะครับเนาะลานเพื่อนไปเลยนะครับผมเลขงวดนี้สวยงามนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมเอากะอยู่ที่มีแห้งจำแนกองตองบัตสุขุสุคนนะครับเพื่อนเอาสิไว้เพียงซ้ำนี่ลานเพื่อนไปเลยนะครับสวัสดีครับ